ครูกุ้งจะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์นะคะในการนำรูปภาพสวยๆนะคะ ภาพคมชัดไม่ติดลิขสิทธิ์มาตกแต่งภาพคำคมกันนะคะ ไปที่ Google ได้เลยนะจ๊ะไป search หาเลยค่ะคำว่า Pixabay นะคะ P I Z O ไม่ใช่ P I X A B A Y Pixabay ค่ะ Pixabay นะคะโอเค ตัวนี้เลยนะคะ จิ้มเข้าไปตัวบนสุดนี้นะคะ อ่าพอเราเข้ามาที่เว็บนี้นะคะ ก็จะเป็นเว็บที่รวบรวมภาพสวยๆนะคะ ให้ดาวน์โหลดฟรีๆนะคะ แล้วก็ภาพสวยมากนะคะ วันนี้จะพามาหาภาพวิวกันนะคะ ภาพวิวไม่ใช่ภาพสิว ภาพวิวธรรมชาติอ่ากดไปเลย นี่นะคะก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ แต่ว่านะคะก็จะมีบางภาพนะคะที่ว่าเขาเอาไว้จำหน่ายนะคะ เราก็ดูเอาเนาะว่าอันไหนภาพฟรีภาพไม่ฟรีนะคะ เราก็สามารถ เลือกที่เราชอบได้เลยนะคะอ่าเลื่อนลงมาได้ล่างด้านล่างได้เนาะ อืมนี่เยอะแยะเลยนะคะ ภาพสวยๆ ภาพคมชัดทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปตกแต่งภาพคำคมได้แบบ สวยมากๆนะคะ อืม เยอะแยะเลยนะคะ ใครชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะอ่าเดี๋ยวครูกุ้งเอาแบบนี้อ่ะสีฟ้าๆแบบนี้ก็จิ้มเข้าไปที่รูปภาพนะคะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะ เลือกตรงคำว่าโหลดฟรีตัวนี้นะ จิ้มเข้าไป พอเราจิ้มเข้าไปจากนั้นนะให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ สีเขียวๆนี้นะ พอเข้ามาแล้วอย่าตกใจไปนะ ให้เราติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เขาจะมีคำถามขึ้นมานะคะ ให้เราตอบคำถามตามที่เขาถามมานี่เขาบอกว่าให้เลือกรูปภาพทั้งหมดที่เป็นต้นปาล์มเราก็จิ้มเลยค่ะอันไหนต้นปาล์มเนาะ อืมแล้วก็กดปุ่มยืนยันนะคะ มันไม่ครบทุกรูปนะคะ มันจะมีประมาณ สามถึงห้า รูปแล้วแต่นะคะ แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลย แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ภาพสวยๆนะคะ เอาไว้ไปใส่ภาพคำคมกันนะคะ